คนเรามีกระดูกประมาณ สองร้อย กว่าชิ้น ในลักษณะและขนาดต่างๆกันไป แต่ละชิ้นของกระดูกมีบทบาทจำเพาะตัว กระดูกบางชิ้นมีหน้าที่รับน้ำหนัก บางชิ้นมีหน้าที่ป้องกันอวัยวะที่บอบบาง เช่นสมองและหัวใจ บางชิ้นมีขนาดเล็กแต่พิเศษทำหน้าที่ที่ละเอียดอ่อน กระดูกเป็นอวัยวะที่มีชีวิตมันโตขึ้นพร้อมกับที่เราโตขึ้น ส่วนของกระดูกที่เก่าจะถูกทดแทนด้วยกระดูกใหม่ๆ สิ่งนี้ทำให้กระดูกของเราแข็งแรงและมีความสมบูรณ์ ในบางครั้งกระบวนการนี้อาจเกิดขึ้นไม่สมบูรณ์ทำให้กระดูกอ่อนแอและมีโอกาสแตกหักได้ง่าย ภาวะที่กระดูกอ่อนแอนี้เรียกว่าภาวะ osteoporosis หรือกระดูกพรุน ภาวะนี้พบบ่อยในผู้หญิงสูงอายุ อาจจะเกิดขึ้นในผู้หญิงที่มีอายุน้อยที่มีความเสี่ยงและอาจจะเกิดขึ้นในผู้ชายได้ด้วย มาถาม Dr.Smartในเรื่องนี้กันเถอะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่สมาร์ทคลินิก วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องสุขภาพของกระดูกกัน คำถามข้อที่หนึ่ง กระดูกจะแข็งแรงได้อย่างไร กระดูกที่แข็งแรงและสมบูรณ์มีความจำเป็น เพราะเราสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ตลอดชีวิตของเรา กระดูกที่มีสุขภาพดีต้องการสารอาหาร เพราะกระดูกส่วนที่เก่าจะถูกทดแทนโดยกระดูกส่วนที่ใหม่ หลายๆ อวัยวะในร่างกายของเรามีบทบาทสำคัญในการจัดการ calcium และ vitamin D ที่มีความจำเป็นต่อการมีกระดูกที่แข็งแรง ลองคิดถึงตัวอย่างตึกเวลาและการใช้งานจะทำให้เกิดรอยแตกร้าวทำลายผนังของมัน ทีมซ่อมสร้างที่มีประสิทธิภาพจะซ่อมแซมผนังที่อ่อนแอและเสียหาย ทีมนี้ก็เหมือนเซลล์พิเศษของกระดูกที่ส่วนหนึ่งทำลายกระดูกเก่าๆและอีกส่วนหนึ่งสร้างกระดูกใหม่ขึ้นมา ทีมนี้ต้องการปริมาณที่เหมาะสมของ calcium และ vitamin D และส่วนประกอบอื่นๆ ลำไส้ของเราตับไตและฮอร์โมนบางอย่างทำงานร่วมกันในการที่จะแน่ใจว่ามีสารอาหารที่เพียงพอต่อกระดูก calcium เป็นส่วนสำคัญของกระดูก เรามีความจำเป็นที่จะต้องบริโภค calcium ในปริมาณที่เพียงพอเพื่อที่จะทำให้กระดูกแข็งแรง แหล่งของ calcium ที่ดีคือนมโยเกิร์ตเนย และนมธัญพืชเช่นนมถั่วเหลืองนมอัลมอนด์และควรเติม calcium ลงไปด้วย อาหารที่มี calcium สูงเช่นผักใบเขียวถั่วนัทถั่วแห้งต่างๆ หรือน้ำผลไม้ที่มีการเติม calcium ลงไปด้วย vitamin D มีความสำคัญต่อการมีกระดูกและกล้ามเนื้อที่แข็งแรง vitamin D สร้างขึ้นมาที่ผิวหนังเวลาที่เราโดนแสงแดด อาหารบางชนิดก็มี vitamin D บ้าง เช่น ปลาแซลมอน เนื้อแดง ตับ และไข่แดง นมและซีเรียลบางชนิดก็ใส่ vitamin D ลงไปด้วย คนบางคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนสูงอายุที่ไม่สามารถได้ vitamin D จากแสงแดดและอาหารอย่างเพียงพอจำเป็นต้องได้รับ vitamin D จากอาหารเสริม การออกกำลังกายสม่ำเสมอเช่นการเดิน การขึ้นบันได การวิ่ง หรือการเล่นกีฬา มีความสำคัญในการดำรงความแข็งแรงของกระดูกไว้ ควรออกกำลังกายอย่างน้อย สาม วันต่อสัปดาห์และอย่างน้อย สามสิบ นาทีต่อครั้ง วิถีชีวิตบางอย่างทำให้กระดูกไม่แข็งแรง เช่นการไม่ออกกำลังกาย การสูบบุหรี่ การดื่มสุรา การดื่มน้ำอัดลมและกาแฟมากจนเกินไปมีผลลบต่อสุขภาพของกระดูกของเรา คำถามข้อที่สอง อะไรคือภาวะกระดูกพรุนและอะไรเป็นสาเหตุของมัน osteoporosis หมายถึงกระดูกอ่อนแอ อาจหมายถึงการสูญเสียเนื้อกระดูกไปมากหรือการสร้างกระดูกไม่ดีนัก มันจะทำให้กระดูกแตกได้ง่ายแม้มีแรงน้อยๆมากระทบ ซึ่งอาจจะเกิดขณะลื่นล้มยกของหนักหรือการกระทบกระแทกกระทันหัน โรคกระดูกพรุนพบมากที่สุดในหญิงชรา แต่ก็พบในชายชราด้วยและในชายหญิงอายุน้อยที่มีภาวะโรคที่มีความเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุน สิ่งที่เพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะกระดูกพรุนก็คืออายุมาก มีประวัติในครอบครัว มีการสูบบุหรี่ ดื่มเหล้ามาก เป็นโรคเบาหวาน หรือโรคที่ลดการดูดซึมของสารอาหารจากลำไส้ โรคฮอร์โมนบางอย่าง ภาวะโภชนาการ การใช้ยาบางอย่าง เช่นการใช้สเตียรอยด์นานๆ การใช้ยากดภูมิต้านทาน และการใช้ยาเคมีบำบัด คำถามข้อที่สาม เราจะวินิจฉัยภาวะกระดูกพรุนได้อย่างไร และใครควรได้รับการตรวจ บ่อยครั้งภาวะกระดูกพรุนไม่ได้รับการวินิจฉัยเพราะไม่มีอาการใดๆ จนกระทั่งเกิดภาวะกระดูกหักขึ้นอย่างไม่คาดคิดจากอุบัติเหตุ เช่นการลื่นล้มในขณะยืนจนกระดูกสะโพกหัก โรคกระดูกพรุนเป็นภาวะที่แอบซ่อนอยู่ มันสำคัญมากที่จะตรวจหามันในผู้ที่มีความเสี่ยงสูง การวินิจฉัยและรักษาก่อนทำให้หลีกเลี่ยงภาวะกระดูกหักได้ โรคกระดูกพรุนวินิจฉัยโดยการเอ็กซเรย์กระดูกสะโพกและกระดูกสันหลังส่วนล่างเรียกว่า DEXA scan DEXA scan บอกให้เราทราบว่ากระดูกของเราปกติ หรืออ่อนแอเล็กน้อยที่เรียกว่า osteopenia หรืออ่อนแอมากเรียกว่า osteoporosis ผู้หญิงทุกคนที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปี และผู้ชายทุกคนที่มีอายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปี ควรตรวจด้วยเครื่อง DEXA scan คนอายุน้อยอาจจำเป็นต้องตรวจ DEXA scan ถ้ามีปัจจัยเสี่ยง เช่นมีสุขภาพร่างกายหรือการใช้ยาที่ทำให้มีความเสี่ยงสูงขึ้นต่อการเป็นโรคกระดูกพรุน คำถามข้อที่สี่ เราจะรักษาโรคกระดูกพรุนได้อย่างไร ในการรักษาโรคกระดูกพรุน เป้าหมายคือการทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้นและลดความเสี่ยงต่อกระดูกหัก การรักษาคือการเสริม calcium และ vitamin D ช่วยลดการทำลายของกระดูกและเพิ่มการสร้างกระดูกใหม่ ผู้ป่วยภาวะ osteopenia osteoporosis ควรได้รับ calcium วันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัม ทุกๆวัน ทั้งจากอาหารและอาหารเสริม ผู้ป่วยโรคกระดูกพรุนต้องการ vitamin D แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน International Unit ต่อวัน เป้าหมายก็คือให้มี vitamin D ในเลือด สามสิบ นาโนกรัมต่อมิลลิลิตร ถ้าค่า vitamin D ต่ำมากคือน้อยกว่า สิบ นาโนกรัมต่อมิลลิลิตร ผู้ป่วยจำเป็นต้องได้รับการเสริม vitamin D เพื่อเสริม vitamin D ของร่างกาย มียาหลายๆอย่างในการรักษาโรคกระดูกพรุน เช่นยาเม็ด ยาฉีด ขึ้นอยู่กับว่าหมอของคุณสั่งยาอะไร บางชนิดใช้ทุกสัปดาห์ ทุกเดือน หรือ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อปี ควรปรึกษาแพทย์ว่ายาแบบไหนเหมาะสมกับคุณ ควรตรวจ DEXA scan หนึ่งถึงสอง ปีต่อครั้งในการติดตามผลการรักษา อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือการป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยล้ม ควรออกกำลังกายกายบริหารเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของขาและหลังเพื่อช่วยส่งเสริมการทรงตัว เป็นการป้องกันการล้ม และควรใช้รองเท้าถุงเท้าที่ไม่ลื่น ควรเก็บพื้นบ้านให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันการสะดุดล้ม ในบางรายถ้าจำเป็นควรใช้ไม้เท้าหรือวอล์กเกอร์ในการเดินเพื่อป้องกันการล้ม ความจริงที่มหัศจรรย์ คุณรู้ไหมว่าเราเกิดมามีกระดูก สามร้อย ชิ้น มันเจริญเติบโตและบางส่วนก็รวมตัวกัน เมื่อเราโตขึ้นเรามีกระดูก สองร้อยหก ชิ้น และมากกว่า หนึ่งร้อย ชิ้นอยู่ในมือและเท้า กระดูกที่เล็กที่สุดของเราอยู่ในหู คือกระดูกที่อยู่ในหูส่วนกลาง มันจะสั่นเวลารับเสียง กระดูกที่แข็งแรงที่สุดคือกระดูกต้นขาหรือฟีเมอร์ มันรับน้ำหนักของเราทั้งตัว เราควรดูแลกระดูกของเราเป็นอย่างดี ด้วยความปรารถนาดีจาก Dr SMART team และ Klaimorpolyclinic at บัวทองเคหะ สวัสดีครับ